แม่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าลูกจะอยู่ตรงหน้าแม่ โอ้พระเจ้าขอบคุณมากเลยนะคะ พระเจ้าคืนลูกสาวให้กับแม่แล้ว ไหม ลูกแม่ แม่เสียลูกไปครั้งหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าแม่จะไม่ยอมให้ลูกไปไหนอีก แม่ดีใจมาก แม่มีความสุขจริงๆไหม
เราทุกคนภูมิใจ ในตัวพวกเธอสามคนมากเลยนะ ทุกคนได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง ความดีสามารถที่จะเอาชนะความชั่ว ขอบคุณพระเป็นเจ้าที่พวกเธอสามคนไม่เป็นอะไรไป
ทวิงเกิลพ่อเข้าใจแกผิดเอง แกให้อภัยพ่อได้ไหมพ่อขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ พ่อไม่ต้องมาขอโทษหนูหรอกนะคะ
หนูรู้ดีว่าแม่น่ะรักหนูมากนะคะ และแม่ก็จะไม่ยอมให้หนูต้องเป็นอะไรไปแน่นอนเลย แต่แม่คะ หนูน่ะอยากจะกลับไปที่ลอนดอน ไม่ได้นะแม่จะไม่ให้ลูกกลับไปไหนทั้งนั้นน่ะลูกจะต้องอยู่กับเราที่นี่ แต่แม่คะ
ใช่ไหม อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นแล้ว แกจะทิ้งเราไปอีกไม่ได้นะ
พ่อคะหนูขอละหนูน่ะอยากที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะคะ ปล่อยหนูไปนะคะหนูต้องการให้พ่อสนับสนุนหนูขอละ ไหม ลูกจะอยู่ที่นี่อยู่บ้านนี้ก็ได้นะลูกนะ
พ่อคะแม่คะ ให้น้องมาฮิไปลอนดอนเถอะค่ะ มาฮิจะได้ไปเอาเวลาไปเรียนต่อยังไงล่ะคะ น้องจะได้ไปเป็นคนใหม่ที่นั่นและอีกอย่างหนึ่งนะคะ มาฮิอยากไปนี่นาเราจะฝืนทำไมล่ะ ปล่อยน้องไปเถอะนะคะ
แต่ว่าลูกแล้วแม่จะคือว่า
แม่ครับ ให้มาฮิไปเถอะ
ก็ได้จ้ะ ถ้าหากว่าลูกมีความสุขถ้าอย่างนั้นก็ไปแต่สัญญากับแม่มาก่อนนะว่าลูกจะโทรหาแม่ทุกๆวันเลยวิดีโอคอลมาด้วยนะสัญญากับแม่นะ สัญญาค่ะแม่ พี่ทวิงเกิล กับพี่กุล ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่ฉันได้มีโอกาสใช้ชีวิตใหม่ พี่สองคนผลักดันให้ฉัน ได้กลายเป็นมาฮิคนใหม่เรียบร้อยแล้ว พี่ทวิงเกิลคะ พี่สอนให้ฉันสู้กับทุกๆอย่างเลย พี่ทำให้ฉันเลิกกลัวได้ แต่ว่าฉันเอง กลับดันเข้าใจพี่ผิดมาโดยตลอดเลย แต่ว่า พี่ก็ยังเชื่อในตัวของฉัน พี่สนับสนุนฉันมาโดยตลอดเลย ฉันน่ะ ดีใจมากเลยนะคะที่มีพี่อย่างพี่ ฉันไม่ตัวคนเดียว และพี่สาว ก็จะอยู่เคียงข้างฉัน ฉันจะสู้กับทุกๆอย่างบนโลกใบนี้เพื่อพี่เลยนะคะ ฉันรักพี่นะ
พี่ก็รักเธอ
อันนี้รับของบูชาก่อนนะ วันนี้เนี่ยฉันไปที่วัดมา กินแล้วจะได้มีพร กินแล้วจะได้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิต ชีวิตก็จะได้มีแต่ความสุขยังไงล่ะ
จริงด้วยนะคะ แต่เพิ่งนึกออกได้ว่าอนิตาอยู่ไหนล่ะ
อนิตาน่ะเหรอ คงจะวิ่งแจ้นหาทนายช่วยเหลือยุพราชออกมาอยู่แน่ ยุพราชน่ะทำลายชีวิตของตัวเองแบบนั้น อนิตาเองก็เหมือนกัน ถ้าอนิตาไม่ส่งเสริมให้ท้ายลูกแบบนั้นแล้วก็ อะไรอะไรมันก็คงจะไม่แย่แบบนั้น ตัวเองน่ะสอนลูกได้แย่มาก
ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตามนะ ครั้งนี้ยุพราชก็ออกมาไม่ได้หรอกค่ะ เขาจะต้องโดนลงโทษ
เอาละช่างมันเถอะนะ ตอนนี้ครอบครัวเราน่ะได้พรความสุขของพระเป็นเจ้าแล้วนะ ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะได้ใช้ความสุขร่วมกัน อย่าไปพูดถึงสองคนนั้นเลยนะ
จริงด้วยนะคะ
ส่วนกุลกับทวิงเกิลน่ะคิดถึงความสุขและอนาคตอันสดใสเข้าไว้
จริงๆ แล้วมาฮีวางแผนที่จะเซอร์ไพรส์พวกลูกด้วยนะ เซอร์ไพรส์เหรอคะ จริงเหรอ อะไรล่ะ
งั้นก็รีบไปที่ห้องเร็วเข้าสิ
เดี๋ยวไปเลยค่ะ
อืมอันผมไปก่อนนะ
งั้นไปสิ
อืมครับ
ไปจ้า
<laughs>
ว้าว
ของขวัญเหรอ ทวิงเกิลออกมานี่มา อย่าเพิ่งเปิดเลยออกมานี่ เธอนี่แกะของขวัญไม่เป็นเลยนะเดี๋ยวฉันจะสอนให้ นี่ต้องเอาเทปออกแบบนี้นี่เทปเยอะจังเลยนะ เธอต้องแกะออกแบบนี้ก่อน
นายทำไม่เป็นแท้ๆแต่กลับมาอวดตัวเองอยู่ได้นะกุลสารนะ อย่ามาเป็นขี้อวดเลยนะมาเปิดด้วยกันดีกว่า โอ้พระเจ้า มันสวยมากเลย ดูนี่สิ นี่เป็นบัตรของขวัญสำหรับคู่รักในการพักห้องพัก เป็นจำนวน1 คืน
หนึ่งคืนเหรอ ชอบเลย แล้วว่าไงต่อ
ไปพักที่ฮันนีมูน หรูหราโรงแรมหรูเลิศ
น้องสะใภ้ฉันเนี่ยดีจริงๆรู้ใจฉันมากเลยนะ มาฮิเนี่ยก็เหมือนเธอเลยอ่อนหวานแต่ว่า แอบร้ายกาจ รู้ไหมว่าในห้องฮันนีมูนเนี่ยเราจะได้ทำอะไรกันบ้าง เธอตัวคนเดียวส่วนฉันก็ตัวคนเดียวเราจะต้องสนุกกันแน่นอนเชื่อฉันสิสนุกแน่นอนทำไมล่ะ
นี่ถอยไปเลย
จะเขินก็เขินไปเลยสิ แต่ว่าคืนนี้ ตอนที่ฉันเข้าใกล้เธอ ใกล้มากๆ หัวใจเธอจะเต้นแรง ตึกตึก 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 โอ้โอ้
โอ้โทษทีนะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเป็นไรไหมเนี่ยขอโทษทีนะฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษจริงๆนะแป๊บนึงนะ
นี่ทวิงเกิล ทวิงเกิลก็แค่แผลเล็กเองนะ นี่ทวิงเกิลเดี๋ยวก่อนสิทวิงเกิลโอ้ย
ฉันขอโทษจริงๆนะกุลฉันผลักนายเบาๆแต่ว่านายเลือดไหลแบบนี้เลยนะฉันขอโทษจริงๆนะ
ทวิงเกิลแผลนิดเดียวเองไม่เป็นไรนะ โอ้โอ้
เจ็บมากเลยเหรอ
โอ้ อืม
ฉันกดแรงได้ยังไงฮะ drama จริงๆเลย กุล ฉันว่าเราสองคนยังไม่ไปวันนี้เลยดีกว่า ไปวันหลังเถอะ
อะไรนะ
นายก็ดูสินายบาดเจ็บที่มือแบบนี้นะฉันว่าไปทีหลังดีกว่านะ
ไม่เอาหรอกเราจะต้องไปคืนนี้เลย
มั่นใจนะ
มั่นใจมากเลยเจ็บแค่นี้เองฉันไม่ยอมยกเลิกหรอกนะฉันจะได้ใช้เวลาให้ในบุญกับเธอนะคืนนี้ เข้าใจไหมดีเอาล่ะงั้นก็ไปกันเลยไหมที่รัก ไปกันเลย
กุล
อะไร
นายอยากจะไปจริงๆเหรอ
จริงสิ
ลองคิดดูดีๆสินายเจ็บตัวแบบนี้ครอบครัวเราจะยอมให้นายไปหรือยังไง
อืม อืม
<laughs> ใช่ใช่
เอาอีกไหมคะ
อ๋อใช่
อืมอืม อืม
อ้าวมาแล้วเหรอ
โอ้
ว่าแต่เจอเซอร์ไพรส์กันหรือยัง
ครับ
นี่ เกิดอะไรขึ้นนะคุณ ฮะมือเป็นอะไรไปน่ะ
ไม่มีอะไรครับแค่แผลนิดเดียวเอง
ใช่ค่ะเบเบ้คุณเขาบาดเจ็บเพราะว่าหนูเองนั่นแหละค่ะหนูต้องขอโทษจริงๆนะคะ รีบไปหาหมอสิไม่งั้นเดี๋ยวจะติดเชื้อเอานะรู้ไหม
ใช่ใช่ติดเชื้อน่ะ
ได้ครับ แต่ว่าทวิงเกิลมีเรื่องอยากจะพูดอะ
เออไม่ใช่นะคะคุณเขาอยากจะบอกอะไรหน่อยต่างหากล่ะ
แล้วมีอะไรเหรอ
ของขวัญของมาฮิไงมัน เออสวย สวยมากเลยครับ แล้วมันก็ดีมาก
ใช่ค่ะมันสวยมากเลยล่ะ
ชอบใช่ไหมล่ะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ส่งของขวัญดีๆให้กับมาฮิเขานะเธออาจจะเหงาที่ลอนดอนก็ได้นะลูก ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ว่าแต่แผลที่มือน่ะ ไปหาหมอไม่ดีกว่าเหรอฮะ
ครับ คือผมอยากจะบอกว่า
ว่าไงล่ะ
คือที่รัก
อะไรนะ
ที่รักเหรอ
อ๋อผมหมายถึงฮันนี่น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งแท้เลยให้มาฮิไงส่งให้เธอมันจะได้หวานอร่อยมากแน่นอนเลยมาฮิต้องชอบแน่เลยครับ
หืม
เลิกพูดเล่นสักทีเถอะนะนี่กินหวานมากนะเดี๋ยวหมอก็สั่งตัดมือซะนี่
โอ้โอ
ขอพูดอะไรหน่อยจะได้หรือเปล่าถ้าหากว่าป้าเอาบิสกิต มาทากับน้ำผึ้ง แล้วก็กินมันกลางแสงจันทร์มันก็คงจะหวานหวาน
นั่นแหละที่ผมจะบอกเลยนั่นแหละ
โอ้
เออ ก็คือว่า
แน่ใจเหรอว่าพูดแบบนั้นน่ะฮะ งั้นป้าน่ะก็ควรจะหยุดกินของหวานมากเพราะว่าต่อให้กินหวานแค่ไหนก็คงจะสู้คู่ของบางคนไม่ได้หรอกนะว่าหรือ
อืม
เบเบ้คะพูดมากไปแล้วนะ
เปล่าล่ะ นี่ฉันพูดอะไรงั้นเหรอก็สองคนนี้น่ะเอาแต่ยึกยักเล่นตัวไม่พูดอะไรเลยสักอย่าง
เบเบ้คะมีแต่คุณเท่านั้นนะคะหนูไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งนั้นเขามาพูดคนเดียวเลยค่ะ
นี่คือเบเบ้ครับคือว่าเราสองคนเนี่ยเราอยากจะ
จากอ๋อ
อ๋อรู้แล้วหมาฮิให้ของขวัญนั่นใช่ไหมล่ะ
ใช่เลยแม่เราจะไปพักคืนหนึ่งที่อมฤตสาครับห้องสูตรคู่รักด้วย
เอานี่แล้วจะเขินทำไมกันล่ะก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันไปสิต้อนรับชีวิตใหม่ที่กำลังเข้ามาแล้วเราน่ะก็จะไปเยี่ยมวันพรุ่งนี้ดีไหม
งั้นเราจะไปแล้วพรุ่งนี้เราจะรีบกลับมานะครับ
อ๋อ
จ้า
ไปจะไปไปไป
ไปหาหมอด้วยนะลูกเข้าใจไหม
ไปเถอะ
ได้ครับ
คุณกุลครับหมอแต่งแผลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แต่เราต้องการตัวอย่างเลือดของคุณเพื่อเอาไปตรวจไว้ก่อนนะครับดูว่าจะติดเชื้อหรือเปล่านะครับ
ได้ครับหมอ
นี่พยาบาล
อืม
หมออยากได้เลือดคุณก่อนค่ำนี้นะ
โอเคค่ะหมอ
บอกแล้วให้พร้อมไว้ด้วย
คุณกับคุณนายสารณะนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับเราหาห้องให้คุณไม่ได้แล้ว ทำไมล่ะ
อะไรนะ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะฮะเรามีบัตรของขวัญแล้วนี่น้องสาวให้ฉันมาทำไมจะไม่ได้ล่ะฮะบอกมาสิ
ใช่ครับตามนโยบายของเราเนี่ยคุณต้องโทรมาบอกล่วงหน้า24ชั่วโมงนะครับแต่คุณไม่ได้โทรมาห้องก็เลยเป็นของคนอื่นไปแล้วนะครับ เราปล่อยห้องให้คนอื่นแล้ว
ไม่เห็นจะมีเขียนเอาไว้เลยช่วยเราไม่ได้เลยเหรอคะ นี่คุณหลอกเราอย่างนั้นเหรอฮะคุณขายบัตรของขวัญก็จริงแต่กลับไม่มีห้องให้กับเราเนี่ยนะ
ทวิงเกิลไม่เป็นไรนะเขาไม่ผิดนะงั้นเอางี้นะครับผมขอห้องสูตรอีกห้องหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวผมจ่ายเองต้องขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ห้องเราเต็มหมดเลย
โอ้โหโรงแรมใหญ่ขนาดนี้แต่บริการห่วยแตกชะมัดเลยขายบัตรของขวัญแต่ว่าไม่เขียนรายละเอียดลงไปเนี่ยนะทำตัวเป็นโรงแรม5ดาวแต่ว่ามีแค่ดาวเดียวเท่านั้นน่ะเราไม่พักแล้วแล้วจะบอกคนอื่นไม่ให้มาพักที่นี่อีกด้วยนะรู้เอาไว้เลยไปเถอะ โรงแรมนี้ห่วยแตกชะมัดเลยไม่ทำตามที่โฆษณาต่างหากนะกระจอกมาก
ทวิงเกิลนี่จะเลิกโมโหได้หรือยังเนี่ยฮะจะบ่นไปอีกนานแค่ไหนฉันเนี่ยอยากจะอุดหูจริงๆเลยจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงเธอพูดไม่หยุดเลย ไปกันได้หรือยังพูดมากจริงๆไปเถอะ
คุณครับ คุณ ผมมีห้องพิเศษให้คุณนะครับ นี่ไม่ต้องห่วงครับผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว นี่ดูก่อนสิครับมันหรูหรามากเลยนะครับ มันเป็นห้องเล็กก็จริงแต่ว่ามีคนรักมากมายมาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับมันสวยมากเลยลองดูก่อนนะครับ
เฮ้ย นี่เมียฉันนะไม่ต้องมายุ่ง ไปไกลๆเลย
นี่คุณครับก็แค่คืนเดียวนะครับ มันจะสำคัญอะไรว่าเป็นแฟนหรือเป็นเมียนะครับอย่าเรียกว่าเป็นน้องสาวก็แล้วกันเดี๋ยวจะสวยเอานะครับผมไม่ช่วยด้วยนะ
นี่ไปซะทำไมงั้นล่ะ
นี่กุล คุณ ไปกันเถอะ
อะไรล่ะ นี่จะบ้าหรือไงรู้ไหมนี่มันโรงแรมประเภทไหนกันเธอนี่ จริงๆเลยนะเงียบไว้เถอะนะไม่ต้องพูดแล้ว
เอาอีกแล้วนะฉันรู้นะว่ามันโรงแรมอะไรฉันเคยเห็นในหนังนะฉันรู้ว่ามันเป็นโรงแรมที่ไม่ดีใช่ไหมล่ะฮะมันน่าตื่นเต้นดีออกนะกุลเอาเถอะนะจะได้สนุกกันยังไงล่ะฉันไม่เคยไปเลยนะรู้ไหม
ใช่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  ใช่แล้วล่ะครับคุณไม่ใช่แค่ฉลาดนะแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่กล้ามากด้วยนะครับ
ว่าไงนะ
เธอกล้ามากเลยครับ
กุล ไปกันเถอะนะฉันอยากไปอ่ะ
มาเถอะครับคุณกุล โอ้โหโทษโทษ มาเถอะครับมาดูห้องก่อนนะ
ทวิงเกิลนี่เธอ
ฉันรู้นะฉันน่ะเจ๋งจะตายไปฉันมีไอเดียเจ๋งๆเยอะเลย ไปเถอะนะเราจะได้สนุกกันยังไงล่ะไปเถอะ
มันสนุกกันอย่างนั้นน่ะเหรอ เต็มที่เลย
ว้าวมีแสงนีออนด้วยน่าสนใจมากเลย คุณดูสิแสงมันสวยมากเลยนะ ดูนั่นสิมีรูปของสีเทวีด้วยนะฉันจำได้ว่าเธอร้องเพลงที่ว่าค่ำคืนนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเธอน่ะเต้นมันสุดๆไปเลยล่ะฉันชอบมากๆเลยเธอสวยอีกด้วยนะฉันชอบมากเลยล่ะ เอาพระเจ้าฉันตื่นเต้นมากเลย <laughs> คุณเตียงมีเสียงดนตรีด้วยล่ะแบบนี้หาได้เหรอในโรงแรม5 ดาวน่ะหาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ดูนั่นสิ ราหุลรัก อัญจลี คุชคุชโฮตาย
คุชโชตาไฮ
<laughs> เอาแบบนี้สิเราเขียนชื่อของเราลงไปบ้างสิ กุลรักทวิงเกิลดีไหม
เมียคนอื่นๆเนี่ยเขาถามหาทัชมาฮาลกันแต่ว่าเธออยากให้มีชื่อติดกำแพงก็พอใจดีจัง
ใช่ถ้าชื่อของเราอยู่ด้วยกันก็เพียงพอแล้วนี่นาฉันอยากได้แค่นั้นแหละ
เธอนี่ยังไม่หายบ้าเลยนะรู้ไหม
ก็รู้ตัวนะฉันน่ะบ้านิดหน่อยแต่ว่านายน่ะบ้ามากๆเลย
สวัสดีครับท่านโรงแรมเราขอนำเสนอนมชนิดพิเศษเพื่อแขกพิเศษของเรา เชิญลองรับประทานได้เลยครับ
ว้าวมี room service ด้วยเหรอเนี่ยเจ๋งเลยล่ะ
ท่านไม่ต้องห่วงหรอกนะเราจัดทุกอย่างให้แล้วนะครับ หลังจากที่ดื่มนมพวกนี้แล้วพวกคุณจะได้มีกำลังวังชามากขึ้นพวกคุณต้องชอบมากแน่ๆเลยครับ ขอให้คุณสนุกกันนะครับโชคดีนะครับ
นี่ถ้าเสร็จแล้วก็รีบไปได้แล้วไป
โอเคได้ครับโชคดีครับ <laughs>
Cheers.
Cheers.
อร่อยดีนะว่าไหม
อืม <laughs> ฉันจะบอกให้นะ สีเทวีน่ะเจ๋งมากเลย เธอใส่สารีผมยาวแล้วก็ฉันเนี่ยจะดูสีเทวีทุกวันเลย ค่ำคืนไม่จบสิ้นเพราะเธอสิ่งที่อยู่ในใจฉันฉันอยากจะบอกไปฉันอยากจะให้เมียฉัน อยากให้เธอเนี่ยแต่งตัวเหมือนสีเทวีเลยนะสารีสีฟ้า ผมพริ้วๆเต้นรำเต้นแบบนี้แบบนี้มันดูสวยมากเลย ชอบจริงๆเลย
อืม อืมหมายความว่ายังไง ฉันไม่สวยได้ยังไงกันฮะ นี่นะ
เอ้ย
ถ้านายต้องการแล้วก็ฉันจะทำตัวให้สวยเหมือนกับนางเอกสีเทวีไปเลยเป็นไง ส่วนนาย
โอ้ย
ก็ต้องทำตัวให้หล่อๆเหมือนกับพระเอกจะได้คู่ควรกับฉันไง
อ๋อ ปูไต่ปูไต่ ปูไต่ เอา โอ้ สาวสวย ทำให้ฉันคลั่งแทบบ้า ทวิงเกิลเธอทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะลุกขึ้นมาเลย นี่ จะรอให้ตื่นหรือว่านอนเลยดีนะ เดี๋ยวก็คงตื่นแล้วมั้ง นอนดีกว่า